วัดแล้ว คือมาวัดสายแท้ ของเฮาบ่ละบ่ เจาะอยู่บ่ เจาะละ ซื้อโลด ซื้อบัตรอะไรไม่ได้ทัน ซื้อแล้วบัตร ถ้าไม่ทันนั้น ลงมา แล้วพอไม่ไปซื้อ ทางวัดแองเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ แอดน้อยนี่นะคะ มีของหวานของคาวเนาะ
อันนี้ยานมันอันนั้นนะ ยานมันมาแล้วมันเอาไม่ทันนะ
เอาไม่ทัน
ยาสะก้อน ตัวยาสะก้อนเลยทานยอดมันกดที่นี้ ยา เจ็บปวดแผล มันยา มาไป
จ้ะ ไม่ได้ยินข่าวเลยพระครู จะแล้ว อันนี้ก็ได้อยู่ละมา ยังไม่ทันรู้จัก
โอ้ สัตว์ป่า สัตว์ป่าเจ้า โอ้ คุณหมูมาไม่ได้นี่
มีแต่อาหารป่าทั้งหมดอยู่กับเขา แกงหมูป่า โอ้โห เห็นอยู่เลย
เออ มันก็มื้ออื่นอยู่แล้ว ได้อาหารป่านะ เขาก็เอาไปแจก
ขอบคุณค่ะแอดน้อย ขอบคุณคุณลูกเพชรนะคะ สบายดีค่ะ แม่เช้านี้มาวัดนะคะ แม่มาทำบุญที่วัดอีกแล้วเนาะ วันนี้ พรุ่งนี้นะคะ แม่จะทำให้เนาะ ห่อข้าวเนาะ แม่จะทำห่อข้าวให้ลูกเด้อ วันนี้มาทำบุญนะคะ เป็นประจำวันของแม่เนาะ
กันไม่ได้เอาช้อน กันเอาเขาก็ถ้วยนะ ซ้อม อาจารย์วัดบ่
จับแม่นนะ
แม่น